สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือเราต้องรักษาชีวิตของเรา
ตอนนี้ผมอยู่ในอวกาศ
และในนี้
เย่
เข้าใจไหม
ตอนนี้อยู่ I am Flash ที่ผมไม่ว่ากันใจคนใจก็หัวตีนกันอยู่ว่าไอ้ตีเจวีนอะไรวะ เอ้ยเพลงอะไรวะไม่ได้ผมแต่งอะ เย้า I'm a legend Thanos. I'm a legend Thanos. I'm a legend Thanos.
อะไรมาก่อไฟเถอะ
I'm a legend Thanos. แล้วจะเลิกปีนอยู่ควายจะ I'm a legend Thanos. ที่เอาไป forward เกมมันยังไม่เจอเลย I'm a legend not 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 getting not getting not getting นี่คือเซิร์ฟส่วนตัวของผมนะครับที่ผมมาสร้างเองผมไม่มี Robux แต่ว่ามาสร้างฟรีผมก็เลยสะดวกดีนะที่มีโอกาสดีที่ผมมาเลยวันละวัน
ยาปฏิชีวนะ
โอเคถึงดวงจันทร์เร็ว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 โอเค
ถ้าอยากได้ก็เอาไปเลย
ถ้ามีเพื่อนก็คงจะปั่นป่วนกว่านี้นะ นั้นเราไปเซิร์ฟปกติดีกว่า ตอนนี้จะเกิด เดี๋ยว
ไม่เอานะเพื่อน
แค่ผมมาเซิร์ฟส่วนตัวแล้วเอ้ยไม่ผมมาเซิร์ฟปกติและเซิร์ฟปกติมันอัดตัวดูไม่มาไปหน่อย แต่นั้นก็สงบเกินผมอีกโอเค แยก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  จากที่จรวดยังไม่มาก็เป็นสวรรค์ผมเลยดินะ มาวะ มันวิ่งด้วยความเร็วแสง ถ้าผมเก่ง ถ้าผมเก่ง เออ เฮ้ยมันไม่เสียเวลาก็ก็กระโดดหลบ แบ็กทริกไปเลยจ้าไป เสียเวลา เสียเวลาตั้งหากเลย เสียเวลาต่างหากเลย พอบนทีคนเดินเกือบเต็มก็ไม่อยากไม่ไหว มันจะมีก่อนนะเต็ม ตอนแรกนี่เกือบจะเต็ม จากจะเป็นสถานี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 ไปดาวจันทร์ เราจะไปเป็น จะไปวันนี้ บิน บิน โอ้ยโอ้ยมาดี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 
ฉันหนาว
ตักตักตุกตาเลยตักตักตุกตาเลย ตุกตักตุกตาเลย ตุกตักตุกตาเลยแต่มันอยู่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 
แค่กอดแก้หนาว
โอเค I'm a legend Thanos. I'm a legend Thanos.
เต้นดังที่จัง
I'm a legend channels.
ฉันชอบเสียงหัวใจ ขอบคุณ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันไม่ได้เจอผู้ชายดีๆอย่างคุณมานานแล้ว
I'm a legend channels. I'm a legend channels. I'm a legend. I'm a legend channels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 .
คิดว่าคนเราควรได้รับโอกาสที่สองไหม
I'm a legend channels.
เอ้ย
What the? ตึงเครียดเครียดเครียด
ของสกายเน็ตเราไม่เคยเข้ามาถึงที่นี่เลย เราต้องแน่ใจว่าสัญญาณทำงานในพื้นที่ของมัน
ต้องรีบประสาทไปเห็นแล้ว
เข้าถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่
เดี๋ยวต้องนั่งด้วย นี่ไปเลย แต่แต่เจ็บคอไป
ล่อให้พวกมันแห่มา
ตึกนั่งว้าว เราโอเคโอเคขึ้นพอดีขึ้นพอดีต้องรีบแล้วเวลามัน นี่ก็ไม่ต้องรีบไอ้ แก้กันดีว่า โอ้นั่นล่วงเลยแก้กันชัดๆ
ดูนะให้ดูเรื่องไปดีกว่า
เออ เรื่องรอ
ซี
ไม่เจอ มันแล้วจนเทนอส
กีตาร์เวลาป้าปุ๊กเห็นกีตาร์มีความสุขป้าปุ๊กมีความ
สุโคโค
แสดงว่าป้าปุ๊กอะ รักกีตาร์มากในโลกจักรยานเลยนะ
จักรวาล
จักรยาน
จักรวาล
จักรยาน
จักรวาล
<laughs>
กำลังเล่นจักรวาลอยู่พอดี
จักรยาน bicycle จักรวาล universe
เวอ ร์ เชียร์เก้าว้าวนี่มันโคตรเก่งกองเลยไอ้ จะมอมมีสตอ
ทำไมเวลาเรา เวลาเวลาเรารักใครแค่กอดเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหม
ครับ โอ้โหนี่แกล้งคนไม่ให้ขึ้นมา
แล้วป้ากอดกีตาร์กีตาร์มีความสุขไหม
มีครับขึ้นมาดิขึ้นมาเตย อ้าวที่เต็ม นึกตื่น ขอดูแผนที่คือ จากโลกเป็นสถานีถ้าเกิดว่าโลกไป เกิดโลกไป N A N N O อะไรแหละมันจะเสียตังค์ แต่เราจะไปสถานีดวงจันทร์แล้วก็ดาวอังคารไททัน หรือไม่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวไปอีกก็จะเจอดาวศุกร์แล้วก็ปอด
เวลาแม่แหม่มดุโกรธแม่แหม่มไหม เพราะว่าแม่แหม่มเขาหวังอะไร
ดี
แล้วถ้า ถ้าถ้าป๊าป๊าดุโกรธไหม
ไม่
ไม่ ตกลงใครดุแล้วโกรธ ในบ้านเนี่ยใครดุแล้วโกรธ <laughs> โกรธเขาทำไม
ใครดูแล้วกดไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาดุก็แสดงว่าเขารักใช่ไหม
ครับเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเกือบเกือบโอ้นี่ไปโอ้นี่แกล้งคนแกล้งคนเฉยโอ้นี่ชอบแกล้งคนอ่ะดีแล้วที่เรามาได้เอ้าแถมมาออกจากแมปโชว์อีกเอาเรียบร้อยถูกขังอยู่ไหนเนี่ยอะไรอ่ะจะโดนคนว้าวแกล้งคนจะช้าๆเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว
ตะวันตกจากจุดนี้เราก็รอด
ต้องไปใหม่หมดเลย ในเบอร์วีดีกว่าเจงไม่ใช่เจอกับคนเดิมบัญชีไม่มีคนเดิมอันนี้มันจะแกล้งลินั่นไงว่าและเอ้ยเจอแต่คนกุดงิดเจอจะคนลุกฟิตไม่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไปละห้าสี่เอ้าสวยแล้วทางขึ้นไม่มีทางขึ้นโอ้แกล้งคนกันชัดๆไม่ชอบคนแกล้งคนใครไม่ชอบกดไลค์ใครไม่ชอบใครไม่ชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดติดตามใครไม่ชอบยิงยิ่งกดทุกอย่างใครไม่ชอบมหาศาลไปรีวิวรีเวอร์เลยเอา
พระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าทั้งคาถาและ
มันแรกแจ้ง
โปรดโยนข้า
เนี่ยตรงใจเย็นให้ขึ้นไปสุดขึ้นไปตรงสุดเลยมาหยุดตรงนี้หยุด
เริ่มต้นของสิ่งที่ล้ำ
โอเคก็กระโดดเออแล้วเราก็เอามันแรกแจ้งขึ้นมาได้
เริ่มให้ได้
คอยดูผมจะแกล้งคนให้ดูเลย
เขาใช้อวัยวะเทียมงั้นเหรออะไรนะ
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดิมบ่เฮ้ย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 อยากอย่ามาไว้ไม่ใช่คนเดิมว่ะคนเดิมมันชื่อ บี ยู ไอ เวลามึงอย่างเนี่ยแกล้งคนเนี่ยเอ้าใครวะเฮ้ยไอชื่อนี้คุ้นๆโดแชนแนลว้ายเนี่ยแทงเนี่ยแกล้งคนคนแกล้งคนแต่คนที่แล้วนี่ว่าต้องได้รีบโดดไปว้าย
ค่าดังทองครั้งแรกจากสถาบันวิจัย
เออไอ
มันแลจนเจนอส
ไอที่ซื้อเป็นซองอ่ะที่เป็นชงชงอ่ะ
สวยแล้ว
ก็ช่วยได้นะ
ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าโดนคนแกล้ง
ขาพี่ดีขึ้นอ่ะ ไอไอ
ไอคนเดิมนี่หว่าที่มันเป็นเช็คเช็ค
ไอผงผงอ่ะอ๋อ
channel อะเจอ channel อะไรบางอย่างนั่นแหละโอ้โหนี่ในคนเดียวเลยรอดได้แล้วเอ้ยรอดโอ้อ้าวไม่ทันเดี๋ยวเขาดูมันจะเปิดเองแล้วปิดเลยคอยดูหล่นหล่นเฮ้ยคนเดิมนี่หว่าขอเช็คแป๊บ สอง อ๋อคนเดิมคนเดิมที่มันแกล้งเราตะเกีย อันนี้โดนแน่ไอคนที่แกล้งเราคนคนตะเกีย ที่มันแอบเตะยางอะแล้วก็ นี่นี่คนนี้เลยทำให้ติดอยู่ในอวกาศ แล้วก็ต้อง reset ตัวและ
ไว้ไหนครับ
เดี๋ยวที่ไปอวกาศได้คอยดูมันจะแกล้งถึงอวกาศเลย เขาไปไหนอะ เขาบอกพี่เต็มแล้วจ้าไม่ใช่เลือดพุ่งเลยก็ ออกจากยานผลักไอ้คนนั้นลงไปอย่างนั้นไม่เอานะ มา หนูหน้าก็ไม่ค่อยสังเกตเลยเอ้ย <laughs> มีสามนี้มีสามส่วนหนึ่งสามส่วนหนึ่งยกเป็นทั้งสอง สามส่วนหนึ่ง สามส่วนหนึ่งไม่ใช่สามส่วนหนึ่งนะสามส่วนหนึ่ง เดี๋ยว นะเราก็ต้องไปดวงจันทร์ไม่ไม่ไม่ต้องไปสถานี รถไฟตรงไหน วะ อ๋อ
ฉันเชื่อ
สูงกว่าดวงจันทร์อีก
ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง
ได้
ตั้งใจ
คนเดิมปะ
ให้ช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาสมน้ำหน้าแล้วที่มันล่วงไป นี่โอ้โหแกล้ง มันทำเป็นแกล้งออกจากยานว่ะ ไป มันแลจินแจหน่อย โอ้ยโอทียังอยู่กับเราอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวคนนี้มันยังอยู่กับเรา มันพาเราไปไหนวะ ไปดาวินัสเนี่ยไปขี้แกล้งเว้ย ขี้แกล้งทำเป็นหลงทาง แจ็ค แจ็คดีวะเนี่ย เอ้ย ไอ้โอ้โห ถ้าไม่เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย
ขาวเปื้อนง่าย
ต้องออกไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ครับ
สูตรสีขาว
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกเว้ย
ครั้งด้วย
เออเบื่อคนอย่างนี้จริงๆมาแกล้งอีก
ห้าระดับพร้อมสาร
ต้องรีบไปแล้ว
ให้การขจัด
ไอ้จรวดมันหล่นแล้ว
ง่ายเจอแดดลมย่าถึงรู้ว่าผมเสียสระด้วยแชมพูแล้วนะ
ว่าอะไรดู
ต้องใช้คู่แพนทีนครีมนวดดุจเคลือบแก้ว
มาลงเสิร์ฟแล้วจ้า
ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น
เจอ
ผมเงาผิวสวย
เดี๋ยวด้วยรอด้วย มันแล้วจะเจอโอ้ อันนี้ผักอย่างแน่งเลย ผักที่ดู
มันมีชีวิตและเลือด
แต่ไว้ใจใครเละในเรื่องนี้
ก็ของแท้แต่มีที่
ในเรื่องเหตุ
ด้วย
ด่วนเหตุร้าย
สารกึ่งจักรกล
ดูดิมันจะมากวนอีกไหมไอ้โรเดล่าไอ้โรเดล่า โดนเด้ กวนอีกอะ กวนอีกก็ไม่ฝน
ฉันชื่อ
อีแปดจุดสิบแปดเนี่ยคนเดิมปะ ใครเนี่ย
นายคิดว่านายเป็น
ไม่บอกชื่อด้วย
ฉันเป็นมนุษย์
เอ๊ะไอ้สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกันเหรอทำไมมันแกล้งเราเหมือนกันเลย เจวันนี้ผมมีภารกิจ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 
ตั้งแต่ก่อนที่เราสองคนจะมีตัวตนด้วยซ้
แสดงว่าต้องออกตอนนี้เพราะผมมีภารกิจขอโทษด้วยนะที่ทำให้วันโฟกฟิต เออความเออฮะโอ้โหก็เติมเติมว่ะ ต้องไปดาวินัสโอเค
ฉันได้ ไคริ
จะ รีบถึงทางเลยในสามสองเออ
เขาเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วเจอเด็กวัยรุ่น
โอเค
อันนั้นฉันไม่รู้ทุกคนถูกส่งเข้าไปในยานเฉลยเหลือก็อยู่
คนเดิมปะ เกมไม่ใช่คนเดิมต้องรออีกในสามสองหนึ่ง
แบบนั้น
โอเค
เครื่องจักรนั่นช่วยเธอก็เพื่อแฝงตัวเข้ามาฆ่าเราทุกคน
เอาหรือว่าตัดทิปแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งผ่านไปดาวศุกร์ไปตอนนี้ผมมาดาวปอดแล้ว เอ้ย ไหนวะ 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 เย่เย่ ไหนวะเอเอ เอ เย่ วันนี้ผมต้องไปเตาคาร์แล้ว ชัตเตอร์ โอ้ โย่ go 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 โอเคผมเหยียบแล้วนะสามสองหนึ่งโอเคตอนนี้ผมวาวาบแล้ว สอง ผมก็ได้เงินมา เฮ้ยอะไรอ่ะ ขอดูชุดเออแป๊บ ซื้อได้ยังอะไรมันไม่บอกว่า โอเค โอเคก็เข้าใจแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ